นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธรรมที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ หาได้ยากในโลก ประการหนึ่งก็คือ ขอเราจงเป็นอยู่นาน จงรักษาอายุให้ยั่งยืน เหตุให้อายุยืนในยะหนึ่งก็คือ เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม มีศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมัยใดพระราชาเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้น แม้ข้าราชการก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อข้าราชการตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้พราหมณ์และคหบดีก็เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคหบดีตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้ชาวนิคมและชาวชนบทก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวนิคมและชาวชนบทเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม พระจันทร์และพระอาทิตย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์และพระอาทิตย์หมุนเวียนสม่ำเสมอกัน หมู่ดาวนักษัตรก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อหมู่ดาวนักษัตรหมุนเวียนสม่ำเสมอ คืนและวันก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอกัน เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนสม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไปสม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไปสม่ำเสมอกัน ลมย่อมพัดสม่ำเสมอ เมื่อลมพัดสม่ำเสมอ ลมย่อมพัดไปถูกทาง เมื่อลมพัดไปถูกทาง เทวดาย่อมไม่กำเริบ ฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาล เมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาล ข้าวกล้าก็สุกเสมอกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ผู้บริโภคข้าวกล้าที่สุกเสมอกัน ย่อมมีอายุยืน มีผิวพรรณดี มีกำลัง และมีอาพาธน้อย ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนคือ การไม่ฆ่าสัตว์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม ละปาณาติบาตแล้ว เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญา วางศาสตราได้ มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และภูตอยู่ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีอายุยืน มานพ ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนนี้ คือ ละปาณาติบาตแล้ว เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญา วางศาสตราได้ มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์และภูตอยู่ ธรรมเป็นเหตุให้อายุยืน5ประการ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรม5ประการนี้เป็นเหตุให้อายุยืน5ประการเป็นไฉน คือ บุคคลเป็นผู้ทำความสบายแก่ตนเองหนึ่ง รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่ง บริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายหนึ่ง เป็นผู้เที่ยวในกาลสมควรหนึ่ง เป็นผู้ประพฤติเพียงดั่งพรหมหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรม5ประการนี้แล เป็นเหตุให้อายุยืน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรม5ประการนี้เป็นเหตุให้อายุยืน5ประการเป็นไฉน คือ บุคคลย่อมเป็นผู้ทำความสบายแก่ตนเองหนึ่ง รู้จักประมาณในสิ่งที่สบายหนึ่ง บริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายหนึ่ง เป็นผู้มีศีลหนึ่ง มีมิตรดีงามหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรม5ประการนี้แล เป็นเหตุให้อายุยืน ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างแก่ปฏิคาหก สี่อย่างเป็นอย่างไร คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ ครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้สุขแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้พละแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างนี้แลแก่ปฏิคาหก ผู้ใดย่อมให้โภชนะโดยเคารพ ตามกาลอันควร แก่ท่านผู้สำรวม บริโภคโภชนะที่ผู้อื่นให้เป็นอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าให้ฐานะทั้งสี่อย่าง คือ อายุ วรรณะ สุขะ และพละ ผู้มีปกติให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ จะเกิดในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆ สาธุ